สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว เวฟ ใส่เครื่องห้าร้อย นะครับ อันนี้รื้อครั้งที่สอง นะครับ คือรื้อครั้งที่สองเนี่ย คือมันทำหูใหม่หมด นะครับทำหูใหม่ คือทำหูใหม่ นี่นะครับ ต้องดามอาร์ม นะครับ ดามอาร์ม ดามโครงใหม่ มาตั้งใหม่ ดามโครงคือ ตัวอาร์มเนี่ยมันจะเข้าไปยัดตรงนี้ เวลาเข้าเกียร์เนี่ยมันจะบิด มันจะบิดอาร์มไป นะครับมันต้องมันต้องยึด center เบี้ยว นี่มันไม่ใช่เบี้ยวนะครับคือ ผมหลบคอลีด จาก center ตรงนี้นะครับตรงนี้ เนี่ยตรงยึด หูล่าง หูกลาง หูบนแล้วก็ หูยึดหน้าเครื่องนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นพวกยึดเบาะ ยึดถังปั๊มติ๊ก ยึดโช้คต่างๆพวกนี้จะดึงอาร์มไว้หมด ถ้าไม่ดึงอาร์มมันจะบิด นี่ผมทำไว้เพื่อล็อกกุญแจ สวิงอาร์มตัวนี้ ซื้อมาใหม่เพราะตัวเก่าทำสีแล้ว มันไม่ได้ center แล้วมันเบี้ยว ทำใหม่นะครับตีบูทปอกใหม่เป็นของร้อยยี่สิบห้าให้มันเข้ากับตัวเดิม นะครับให้มันเข้ากับตัวเดิม ตรงนี้ เป็นอาร์มของหกห้าศูนย์นะครับ มันก็จะใหญ่ๆหน่อยนี่ก็เป็นท่อเป็นพวก สาย เดี๋ยวผมจะมารีวิวรอบสองนะครับ ตอนทำสีเสร็จ แล้วก็ พวกนี้เป็นพวกยึดยึดเฟรม ต่างๆนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวรอบสองตอนขึ้นเครื่องเสร็จนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ